ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยเรามีเพื่อนรู้ใจคนใหม่นะครับ ที่จะมาแนะนำให้ทุกท่านรู้จักกันนะครับ นั่นก็คือลำโพง Bluetooth VIVAN วี เอส ยี่สิบ จาก Wook Thailand นะครับ มันคือลำโพงเสียงดีอันทรงพลังที่สามารถกระจายเสียงได้ สองร้อย เมตร ด้วยกำลัง ยี่สิบ วัตต์นะครับผมเป็นลำโพงบลูทูธที่ต่อด้วยบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ แบบไม่มีสะดุดเลยทีเดียวนะฮะ และถ้าเกิดว่าคุณมีเจ้า VIVAN วี เอส ยี่สิบ สอง เครื่องแบบนี้นะฮะ คุณสามารถต่อได้พร้อมกันเลยนะครับ ผ่านระบบ True Wireless Stereo นะฮะ จะเดินไปมุมไหนของบ้านนะฮะ ก็สามารถฟังได้นะครับ เพราะว่าระยะเชื่อมต่อนี่อยู่ที่ ยี่สิบถึงห้าสิบ เมตรกันเลยทีเดียว มีระบบกันน้ำนะฮะที่รับประกันถึงระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น เลยทีเดียวนะครับ มาพร้อมกับความจุแบตเตอรี่ถึง สามพันหกร้อย มิลลิแอมป์เรียกได้ว่าจะเปิดเพลงแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนี้ก็เรียกว่าฟังกันยาวๆเพลินๆสบายๆนะครับ
ร้องร้องเพลงกับเธอทั้งวัน เต้นเต้นรำกับเธอทั้งคืน
ลำโพงบลูทูธ VIVAN วี เอส ยี่สิบ นะครับ เพื่อนรู้ใจคนใหม่สำหรับคุณและก็ของผมด้วยนะครับ